คักขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่น เอา พอได้แล้วแลงย้อนอยู่ดอกครับ เอา พอได้หมกอยู่ดอกพี่น้อง หลายเติบพอแล้วแลงครับ ได้ผักนี่ไปกินกับแจ่วนำ สวัสดีครับ บ่าวเมืองเลยเขยอุดรรายงานตัวครับ มื้อนี้มาสอนปลาซิวว่าซั่นพี่น้อง สอนปลาซิวไปหมกแลงจักหน่อยเบิ่งไป ติดตามลุ้นนำกัน สิหมานบ่เด้อครับเด้อ โอ้ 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 นี่ครับหมายเฮามื้อนี้ พุ่น ผ่านไปก่อนแล้วครับ ผู้หนึ่ง เป็นตาคืออยู่บ่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ คักอยู่ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ เป็นจังได๋
นี่เขาต้องเอาอันตุ่มมาใส่ มาใส่จังซี่นี่ เขานี่เอเลยเลยอะ
พุ่น โอ้ย มีอยู่ มีตัวอยู่ เอาลองส่วนมึงจักบาทดู
โอ้ ใส่หมดว่ะ
โอ้ แก้ว แก้ว
เอาไว้วะ ตั้มนี่
หมานแล้ว หมานแล้ว เอา หมานแล้ว หมานแล้ว พี่น้อง หมานแล้ว โอ้ย มันก็ไปเร็วอีหลีเนาะ คุณ คุณพี่น้องอยู่ฝั่งคุณ แตกบึ้มๆ เลย เอา เอา
เอาของเขาก็คักสิเห็นมันห้ามึงเอ้ย เอาหิน เอาหิน
บ่กี่หินเขา
แต่ว่ามันต้องได้ไปไล่ไอ้ที่หม่องนี้มันบ่ดีมั้ง
หึ
บ่ดีมั้ง
มันบ่ดี
โอ้ มันเลิกโพด มันต้องไปเอา มันค่อยเอาพุ่น
อยู่ไส
พุ่นน่ะ เทิงพุ่น
ไปพี่น้อง โอ้ย บักขี้หินกระเมือนขนาดครับ หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ลูกอีสานพลัดถิ่นครับผม อยู่หม่องใดก็บ่ขี้คร้านบ่อึดแนวกินครับ พุ่น เป็นวังลงไปพุ่น พรานสิเฮ็ดโต่งแล้วครับพราน เอาลองเบิ่ง ลองวิชาเพิ่นเบิ่งครับผม เฮ็ดจังได๋บัดนี้ โอ้ เฮ็ดโต่งพี่น้อง เฮ็ดโต่งพุ่น
เอาหินมาเต็มเลยนะ
เอา โต่ง นี่เด้อ มาเข้านี่เด้อบัดนี้ พุ่น ไปไหลลงมาพี่น้อง ไปครับ ไป พุ่น ไหลอยู่ในวังที่ลง โอ้ หลาย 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 มันเลิกบ่นี่ สิลงไปให้บ่เนาะ โยนก้อนหินนี่ลง สิลงไปบ่นี่
มันบ่เป็นคือยังโตของเขา
คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย คือบ่น้อ เนาะ พอได้อยู่ดอกพี่น้อง ย้ายหม่องใหม่พี่น้อง ย้ายหม่องใหม่ หม่องนี้เป็นตาคือกว่าว่าซั่น นี่ เป็นน้ำห้อมน้อยๆ นี่ ไหลลงมาบ่ ไหลลงมานี่บ่ หรือจังใด เบิ่งพรานเพิ่นเฮ็ดก่อนครับพี่น้องพุ่น เอาแล้วครับพราน ย่านมันค่ำก่อนครับ ย่านมันค่ำ โอ้ หลาย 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 พี่น้องหลาย
เปียกหมดเลยนี่
หืม
น้ำเขาเกือบมุด ลงน้ำจำเลย
พี่เห็นมาอยู่พี้เบิด
มันต้องไหลวะ โอ้ มันเป็นหิน มันต้องไปใส่ ต้องไปใส่เลย ต้องไปใส่
เข้าบ่หั่น
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยว
ผักอันนี้กินได้เด้อครับพี่น้องนี่ อยู่นำห้วยครับ เก็บเอาก่อนไปกินกับป่นครับ คือผักกาดหินผักอีหยังบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องนี่ ไปเก็บไปกินกับป่นครับพี่น้องนี่ ใบน้อยก็เอาครับ นี่ก็กินได้คือกันนะครับนี่ วิธีส้มๆ ครับ เปียกแล้วครับ พรานยุทธลุยน้ำเปียกแล้ว โมโหแล้ว โมโห โมโห ลุยน้ำเปียกแล้วครับ หนาวก็หนาววันนี้ <laughs> งานเข้าแล้วครับผม ชมผลงาน ชมผลงาน พี่น้อง อยู่ไสล่ะ โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่น เอา พอได้แล้วแลงย้อนอยู่ดอกครับ เอา พอได้หมกอยู่ดอกพี่น้อง หลายเติบพอแล้วแลงครับ ได้ผักนี่ไปกินกับแจ่วนำ นี่ครับ ลูกอีสานพลัดถิ่นครับผม หาอยู่หากินแล้วครับ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับผม ที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมยาม เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้นำเด้อครับ ไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ